เห็นบ่ครับนี่ เห็นบ่นี่ ลาบปลาตอง ลาบปลาตองสูตรอีสานครับ ผมเฮ็ดเองครับ เครื่องปรุงล้วนๆ เครื่องปรุงแซ่บของอีสานเลยครับ มา นี่ผักแบบนี้ครับ ครับ มา หม้อบักใหญ่ พุ้นน่ะ หม้อบักใหญ่พี่น้อง มาครับ มา โอ้ย แนวฮ้องกับว่าดีปานใด ลาบปลาตองนี่ครับ มา มาครับ มา มา มันคุยบ่ได้พี่น้อง มันบ่ติดคำเขาลาบปลาตอง เฮาต้องซดเอาพี่น้อง มาครับ นี่ เบิ่ง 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 พุ้นน่ะครับ มา หอมตะไคร้ โอ้ย บ่แม่น หอมหัวข่าพี่น้อง ก็ซอยหัวข่าอ่อนใส่ ผักสะระแหน่ก็มีพี่น้อง เดี๋ยวค่ำก่อนมาครับ มา เนี่ย บักเขือ บักเขือ ผมปอกไว้แล้ว หมู่เจ้าเคยกินมื้อสุดท้ายมื้อใดครับ ลาบปลาตองหากินยากเด้ครับดิ มาครับมา หัวข่าอ่อน กัดกิน กัดกินได้ดีครับ หอม ใบคิ้วๆ ครับผม นี่ครับ ลาบเองครับพี่น้อง ลาบปลาตอง หากินยาก ลาบเอง ได้ปลาตองมา แซ่บนะครับ ผมมาครับ ผักกระเทียมครับ พอกันดี มา มะเขือ มะเขือ มันยังเขายังจะกลับ ตำอยู่เยอะครับ เขาน่ากินบ้างครับ